ข่าวดีของวงการแพทย์ไทยนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยรวมถึงครอบครัวของผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งค่ะเมื่อนักวิจัยไทยค้นพบสารสากัดจากมังคุดที่ช่วยยืดอายุผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเพิ่มคุณภาพชีวิตได้สําเร็จเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ศาสตราจารย์พิเชษวิริยจิตราหัวหน้าทีมวิจัยสารสกัดจากมังคุดศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยเปิดเผยค่ะว่าคณะนักวิจัยได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเริ่มจากการค้นพบ GM1 จากมังคุดซึ่งเป็นราชินีผลไม้ของไทยค่ะแล้วนำไปผสมกับสารธรรมชาติ BIM ที่สกัดได้จากฝรั่งงาดาถั่วเหลืองแล้วก็ใบบัวบกนะคะ จนเกิดเป็นสูตรสารธรรมชาติ BIM ที่ได้ประสิทธิภาพสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายได้หลายเท่าตัวโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ และจากการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาทางเคมีบำบัดมาตรฐานพร้อมกับการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งในส่วนอื่นๆที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยวิธีมาตรฐานในประเทศอเมริกาและอิตาลีก็ปรากฏว่าช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตและช่วยยืดระยะเวลาให้กับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยเคมีบำบัดมาตรฐานค่ะนอกจากนี้ก็ยังพบด้วยว่าสารนี้ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาว th 1 7 ซึ่งช่วยป้องกันและจัดการกับเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ค่ะเราก็พบว่าจากการที่เราไปศึกษาว่ามันไปทําให้ไม่เลือกขาวเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรก็ตกใจเมื่อ4แคปซูลต่อวันสามารถเพิ่ม T S 17ได้ถึง5เท่าของคนปัจจุบันและนั่นคือสาเหตุที่ผู้ป่วยมะเร็งนะฮะจึงได้มีคุณภาบัตชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ศาสตราจารย์พิเชษบอกด้วยนะคะว่าสารธรรมชาติ BIM นั้นไม่ใช่ยารักษาโรคมะเร็งให้หายขาดได้ค่ะเป็นลักษณะของอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้นซึ่งขณะนี้ก็ได้รับการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ